ถอดรหัสดวง ปี 2566 นะครับสำหรับลัคนา พฤษภนะครับท่านที่ฟังอยู่เนี่ยท่านเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันบ้างพิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์คลิปนี้หน่อยนะครับผมจะได้รู้ว่าข้อมูลของท่านคืออะไรและอย่าลืมกดติดตามนะครับ สำหรับชาวลัคนาพฤษภนะครับเท้าความตอนปี 2565 เนี่ยนะครับ ท่านมี เกี่ยวกับเรื่องอาชีพการงานเนี่ยค่อนข้างดีนะฮะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยท่านมีดาวพฤหัสบดีนะครับได้ อยู่ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านอาจจะได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเรื่องอาชีพประสบความสำเร็จนะครับแล้วยังต่อยอดในปี 2565 เนี่ยการส่งผลในเรื่องของอาชีพเนี่ยอาจจะแบบส่งผลไปถึงวงกว้างนะครับที่ในสังคมที่ท่านอยู่นะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ อีกจุดหนึ่งที่ น่าสนใจก็คือปี 65 เนี่ยนะครับ ดาวมฤตยูนะครับดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงการปฏิวัตินะครับให้มันเป็นสู่สิ่งใหม่เนี่ย ได้มาทับลัคนาของท่านด้วยเนี่ยทำให้ จากนี้ 7 ปีไปเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ท่านจะมีการปรับเปลี่ยนตัวเองเป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีขึ้นนะครับซึ่งส่งผลมาจากเรื่องอาชีพการงานก็ขอให้ท่าน พัฒนาปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับทำให้มีทักษะมี skill หรือมีความสามารถในเรื่องของอาชีพที่เติบโตขึ้นพัฒนาขึ้นเป็นต้นไปให้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าในจุดนี้ดาวมฤตยูเนี่ยทำให้ท่านต้องอาจจะต้องเปลี่ยนตัวเองนะครับเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเมื่อก่อนนะครับ แล้วก็ในปี 2566 นี้นะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะก็ดาวเสาร์เนี่ยย้ายนะครับกำลังจะย้ายไปสู่เรื่องอะไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาว ลัคนาพฤษภเนี่ยดาวเสาร์ที่ย้ายใน สู่ราศีกุมเนี่ยนะครับในวันที่ 1 มีนาเนี่ยนะครับจะเข้าสู่ เรียกได้ว่าเป็นภพกรรมะหรือเกี่ยวกับเรื่องอาชีพการงานก็ยังเรียกว่าเป็นช่วงต่อยอดจากปีที่ผ่านมานะครับในการประสบความสำเร็จนะครับในตำราเนี่ยก็บอกเลยครับว่าเสาร์ที่เข้าเกี่ยวกับเรื่องอาชีพเนี่ยนะฮะมันหมายถึงการที่จะประสบความสำเร็จนะครับสิ่งที่ท่านได้สั่งสมได้พยายามมาเนี่ยมันจะมาเป็นการตอกย้ำทำให้เกิดความสำเร็จแบบจับต้องได้แบบมั่นคงอะไรแบบนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ย ก็ต้องเตือนสำหรับบางคนนะครับ ในกรณีที่เราทำผิดพลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นทำผิดทำนองคองทำอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องอาชีพเนี่ยต้องระมัดระวังในช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายเข้ามาสู่ราศีกุมครั้งนี้นะครับเพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยมันเป็นดาวกรรมเก่า และกรรมเก่าเนี่ยมันเกิดจากการกระทำเก่าของเราผมถึงพูดไปว่าถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยเกิดมีข้อผิดพลาดที่ท่านได้ทำมาในเรื่องของอาชีพเนี่ยมันมีโอกาสนะครับมันมีโอกาสที่ท่านจะต้องเจอกับข้อผิดพลาดเดิม ปัญหาเดิมที่ท่านเคยได้ทำไว้นะแล้วมันอาจจะส่งผลไม่ดีในเรื่องของอาชีพก็ได้นะในบางตำราเขาก็บอกว่าอาจจะถึงขั้นมีปัญหาในเรื่องของอาชีพได้เลยนะครับแต่สำหรับบางคนหรือหลายๆคนเนี่ยที่ ได้ทำอาชีพมาแบบปกติเลยขยัน หมั่นเพียรมาเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับมันจะเป็นช่วงที่อาชีพท่านเนี่ยจะเข้าสู่จุดที่เรียกได้ว่ามีความเข้มแข็งมากๆและถ้าเกิดยิ่งต่อยอดจากปี 66 ไปอีก 2 ปีครึ่งที่ดาวเสาร์อยู่ในเรือนของอาชีพเนี่ยจะทำให้อาชีพของท่านเนี่ยมั่นคงแล้วก็ประสบความสำเร็จแบบมีฐานที่มั่นมากๆแล้วก็จะส่งผลความสำเร็จเนี้ยต่อยอดไปแบบระยะยาวเลยทีเดียวนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาว ลัคนาพฤษภนะครับส่วนดาวพฤหัสบดีนะครับอีกหนึ่งดวงเนี่ยนะครับอีกหนึ่งดาวเนี่ยที่จะย้ายในตอนเมษาเนี่ยมันจะ เข้าสู่ภพวินาศนะครับมันก็เป็นช่วงของการ ถอยหลังเพื่อที่จะ มาทบทวนรีวิว ในรอบปี 2 ปีที่ผ่านมานะครับเพื่อทบทวนอะไรบางอย่างที่ท่านยังติดค้างอยู่นะครับปัญหาเก่าๆหรือสิ่งที่เรา ยังปลดล็อกไม่ได้เนี่ยในชั่วโมงนี้ในปี65ปี66เนี่ยนะครับที่ดาวพฤหัสเนี่ยกำลังจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษเนี่ยมันจะทำให้ท่านมีปัญญาธรรมขึ้นมาเรื่องอะไรที่ติดขัดอยู่มันก็จะรู้นะครับหรือท่านอาจจะเจอครูเจออาจารย์เนี่ยในที่มาในหลากหลายรูปแบบในแบบคาดไม่ถึงเนี่ยจะมาชี้ทางชี้นำ แล้วท่านก็อาจจะปลดล็อกเรื่องราวจากอดีตจากปัญหาเก่าๆอะไรแบบนี้ด้วยนะครับแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องเตือนในจุดนี้สำหรับบางคนนะสำหรับบางคนก็คือ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินนะหนี้สินหรือการเงินอะไรแบบนี้นะครับมันก็เป็นไปได้ว่าอาจจะต้องมาเคลียร์ในเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าไม่มากไม่น้อยเนี่ยอาจจะต้องเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็เป็นไปได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านจะต้องตรวจดวงส่วนตัวดูอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ผมมีไกด์ไลน์แนะนำให้นะ ฮะสำหรับคนที่จะ ดูแล้วค่อนข้าง เรียกได้ว่าจะอาจจะยากหน่อยกว่าลัคนาพฤษภทั่วๆไปก็คือผู้ที่มีดาวเสาร์เนี่ยกลุ่มลัคนาก็คือมีดาวเสาร์อยู่ ราศีพฤษภนะครับแล้วก็มีดาวเสาร์เนี่ยอยู่ราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์ก็หมายถึงท่านมีดาวเสาร์อยู่ในภพพันธุหรือครอบครัวนะครับแล้วก็สำหรับบางคนที่มีดาวเสาร์อยู่ในภพปัตตนิหรือราศีพิจิกนะครับแล้วก็คนที่มีดาวเสาร์เดิมเนี่ยอยู่ในราศีกุมซึ่งเป็นภพกัมมะอยู่แล้วเนี่ย ท่านที่มีดาวที่อยู่ในกลุ่มนี้ในพื้นดวงนะครับท่านอาจจะรู้สึกที่จะต้องออกแรงเยอะขึ้นนิดหน่อยนะครับในกรณีที่ดาวเสาร์เนี่ยย้ายเข้าสู่ภพกัมมะหรือราศีกุมในครั้งนี้นะครับแนะนำว่าให้ตรวจดวงเพิ่มนะครับกับ นักโหราศาสตร์ที่ท่านเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ลองปรึกษาดูว่า มันจะส่งผล กระทบกับเรื่องอะไรบ้างนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะมาจากเรื่องเก่าๆนั่นแหละนะครับแต่อาจจะกระทบตัวเองกระทบคู่หรือไม่ก็กระทบเรื่องครอบครัวหรืออาจจะเป็นเรื่องอาชีพโดยตรงเลยก็เป็นไปได้นะครับ แต่ส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งที่ กำลังจะ ดูแล้วน่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านชาวลัคนาพฤษภนะครับถ้าท่านผ่านปี66ไปนะครับปี66ไป เดี๋ยวดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับก็จะ ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าจะมาทับลัคนาท่านนะมันจะทำให้ท่านเนี่ย ได้เรียนรู้แล้วก็ได้ทบทวนมีประสบการณ์มากขึ้นจากการผ่านปี65ไป66แล้วก็จะไปต่อ67นะมันจะทำให้ปี67เนี่ยนะครับที่ดาวพฤหัสบดีมาทับลัคนาท่านน่ะท่านจะมีความเชื่อมั่นและเติบโตอย่างมากเป็นการจบ เขาเรียกว่าวงรอบที่ดาวพฤหัสบดีเดินวนครบแล้วก็มาตั้งต้นที่ลัคนาของท่านเป็น12ปีนะครับก็เรียกได้ว่า ปีหน้าเนี่ยปีหน้าพฤหัสเนี่ยจะทำให้ท่านได้รีวิวได้ทบทวนนะครับเรื่องราวเก่าๆปลดล็อกปมบางอย่างนะครับเพื่อที่จะทำให้ท่านได้เติบโตในปีถัดไปคือปี67นะครับพร้อมๆกับอย่างที่ผมเคยเกริ่นไปนะครับตอนแรกว่าท่านมีดาวมฤตยูหรือดาวยูเรนัสเนี่ยทับลัคนาท่านอยู่แล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติตัวเองนะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะแล้วก็ ถ้าผมเป็นคนชาวลัคนาพฤษภเนี่ยนะครับผมก็จะพยายามพัฒนาตัวเองนะครับอะไรที่มันทำได้ดีขึ้นได้ก็ทำให้มันดีขึ้นอีกนะครับเพื่อต่อยอดความสำเร็จนะแล้วดาวทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยมันจะส่งผลทำให้อาชีพของท่านนั้นเติบโตแล้วก็มั่นคงยั่งยืนนะครับตามสไตล์ดาวเสาร์ที่เข้าสู่ ภพกัมมะหรือเรื่องอาชีพนั่นเองก็ขออวยพรให้กับชาวลัคนาพฤษภทุกๆคนให้ประสบความสำเร็จทุกคนนะครับส่วนใครที่ฟังอยู่เนี่ยนะครับพิมพ์มาบอกใต้ พบคลิปนี้หน่อยนะครับว่า คุณเป็นคนลัคนาอะไรนะครับแล้วก็ราศีเกิดอะไรนะครับผมจะได้มีข้อมูลเพื่อทำเนื้อหาให้ได้ตรงกับข้อมูลของท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากครับถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe ไว้นะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดกับเนื้อหาตอนต่อไปสำหรับข้อมูลที่ท่านแจ้งมาทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ